ค่ะสวัสดีค่ะพี่ถนอม
เอาสรุปเบื้องต้นก่อนนะคุณเปรมกมลเนี่ยมีคดีทั้งแพ่งและทางอาญาใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่
อ้าวคดีอาญาคืออะไร
คดีอาญาคือเป็นที่ดินของพ่อค่ะแล้วก็ พ่อให้ปลูกบ้านนะคะพี่แล้วก็แฟนหนูเป็นปลูกบ้าน แล้วก็คนที่ว่ามาอ้างว่ามาซื้อต่อค่ะมาแจ้งความจับสามีหนูค่ะไม่ใช่พ่อค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็อาญาตัวที่ว่าแฟนหนูโดนแบบว่าเรียกทรัพย์เนี่ยค่ะชนะแล้วค่ะพี่ ก็ยังเหลือแต่ คดีแพ่งอะค่ะที่ว่าเขาเรียกทรัพย์เนี่ยค่ะตัวเนี้ยยังแพ้อยู่ค่ะพี่
มันยังไม่เข้าใจเลยว่ามันแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะคดีเนี้ย
ค่ะเดี๋ยว
สวัสดีครับผมคือจำเลยนะครับ
มันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้น
ของผมคดีอาญาผมโดนข้อหาลักทรัพย์ในเคหสถานทำให้เสียทรัพย์หรือรับของโจร
อืม
แต่ศาลตัดสินแล้วว่า
นะ
ผมชนะคือผมไม่ได้ลักทรัพย์ หรือรับของโจร
อืม
แล้วคนฟ้องผมอะจำโจทย์นะครับเขาไปฟ้องติดแพ่งคือ ข้อหา ทำให้เสียทรัพย์ บุกรุกให้รื้อถอนบ้าน
อืม แล้วทรัพย์แล้วทรัพย์นั้นอ่ะที่ให้รื้อถอนนั้นที่ดินนั้นเป็นที่ดินของใคร
คดีนี้ ของพ่อตาครับ
แล้วพ่อตาให้เราอยู่
ครับผม
แล้วคนร้องทุกข์กล่าวโทษเป็นพ่อตาหรือเป็นใคร
เป็นคนอื่นครับไม่ใช่พ่อตาครับ
เขามีสิทธิ์อะไรมาร้องทุกข์กล่าวโทษเราในที่ดินของพ่อตา
เขาว่าเขามาซื้อต่อครับ
ว่าเขาเป็นเจ้าของที่นั้นไม่ใช่ที่ของพ่อตาแล้วเขาซื้อต่อจากพ่อตามาแล้ว
พ่อตาไม่ได้ขายครับ
ไม่ได้ขาย แล้วมันเป็นเอกสารอะไรครับโฉนดหรือเป็นอะไร
ใช่ครับ เป็นที่สิทธิทำกินครับ
ไม่มีเอกสารสิทธิ์ที่ว่างเปล่าใช่ไหม
ไม่ใช่การทำสิครับที่ป่าสงวนครับ
ก็อยู่ครอบครองมาพ่อเขาครอบครองแล้วให้เรามาอยู่ทำกินใช่ไหมแล้วอีกคนหนึ่งเขาอ้างเขาอ้างเป็นเจ้าของเหมือนกันเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วมาแจ้งความเราหาว่าเรายังไง
ครับ
เขาแจ้งความเราว่ายังไงว่าเราเข้ามาอยู่ในที่ดินของเขาและทำให้เขาเสียทรัพย์อย่างนั้นเหรอ
ใช่ครับบุกรุกครับ
บุกรุก ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ใช่ไหม
ครับ
ไม่มีเอกสารสิทธิ์
พี่ถนอมครับผมถามนิดเดียว
ครับเชิญครับอาจารย์ครับ
พูดคำว่าสิทธิทำกินขึ้นมามันสทกป่ะครับ มีเอกสารสทกจากเจ้าที่ป่าไม้ป่ะครับ
ใช่ครับใช่ครับเป็น ถ้าว่าทางชุมพรนี่เขาเรียกกันไอ้โฉนดชุมชนครับ
นะครับ แล้วก็คุณพ่อได้มาคุณพ่อตาได้มาใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
แล้วเป็นไงครับคุณพ่อตาไปขายให้เขาเหรอเขาครอบครองหรือเราครอบครองอยู่ตลอดเวลาครับ
พ่อตาครอบครองตลอดเวลาครับไม่ได้ขายใครครับ
แต่เขามาปลูกบ้านอยู่
แล้วเขามาปลูกบ้านในที่ดินที่พ่อตาครอบครองอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
แล้วเขาขายให้คน
แล้วเราเข้าไปอยู่ในบ้านหลังนี้แหละครับภายหลังจากที่พ่อตาให้เราอยู่ครับ
มันไม่เป็นบ้านครับพี่มันมีแต่โครง พื้นฐานโครงสร้างครับ
ตรงนี้ใช่ไหมที่เขาบอกว่าเราก็ไปลักทรัพย์ก็ไปทำให้เสียทรัพย์อาคารนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมใช่ครับ
อ๋อครับพี่ถนอมเข้าใจเพราะว่าบางส่วนนะพี่ถนอมผมเข้าใจบางส่วนว่า ที่ดินน่ะเป็นเจ้าของของพ่อตานั่นแหละครับแต่ตัวบ้านน่ะมันแยกกันกับที่ดิน
ครับ
ก็เหมือนผมไปขอใช้บ้านพี่ถนอมนะครับ
ครับ
เมื่อได้รับอนุญาตให้ปลูกบ้านนะครับปกติบ้านเนี่ยหรือโครงสร้างบ้านจะเป็นส่วนควบกับที่ดินแต่เมื่อได้รับอนุญาตอย่างนี้นะมันแยกกันได้ระหว่างความส่วนควบกับตัวทรัพย์นะครับเพราะฉะนั้นในตัวที่เขาสร้างเอาไว้นะครับ
ครับ อืม
พอเขาสร้างไว้ก็เป็นของเขาพี่ถนอมเขาไม่ได้มีสิทธิ์ในที่ดินหรอกแต่เขามาสร้างไว้โดยรับอนุญาตจากผู้ที่ให้สร้างเหมือนกันเราเองพอเข้าไปอยู่ปั๊บเนี่ยเราก็เข้าไปอยู่โดยอาศัยสิทธิ์ที่คนหลังให้อยู่แต่ปรากฏว่าบ้านตรงนั้นน่ะเขาบอกอ้าวนี่มันของผมนี่คุณมารื้อมาปรับมาแต่งอะไรไม่ได้นี่คุณเป็นความผิดทำให้เสียทรัพย์เหมือนเอาง่ายอย่างเงี้ยครับส่วนมากสมมติเขามาปลูกต้นมะพร้าวไว้อะแล้วบอกคุณพ่อบอกว่าโอเคลูกเขยแต่ลูกสาวแกเข้ามาอยู่ได้เลยเราก็เลยไปฟันต้นมะพร้าวเขาหมดหรือต้นอะไรที่ต้นไม้ที่เขาปลูกหมดเนี่ยไอ้อย่างนี้มันก็จะเป็นทำให้เสียทรัพย์จริงๆแล้วก็บอกว่าโอเคคุณมารื้อถอนนะคุณมาโค่นไปเสียต่อไปผมจะเข้าครอบครองในสิทธิ์ของพ่อตาแล้ว
ครับ อืม
ผมว่าตรงนี้ครับ ทางผู้ร้องครับอย่างนี้ครับอันนี้ต้องแยกกันแล้วล่ะนะครับในส่วนอาญาผมเชื่อว่าศาลก็ให้ความเป็นธรรมท่านแล้วว่าท่านคงขาดเจตนาเพราะท่านเข้าใจว่าตัวคุณไปครอบครองนั้นนะครับมีสิทธิ์ที่จะครอบครองได้ถูกไหมครับเพราะอยู่ในที่ดินเบื้องต้น เขายกฟ้องเพราะขาดเจตนาเปล่าครับ
ไม่ครับยกฟ้องคือ
จำเลยครับ เชิญครับ
ยกฟ้อง ผมไม่เข้าใจครับว่า
ขาดเจตนาว่าเราไม่ได้ทำผิดหรือเปล่าเราไม่รู้ว่าเป็นทรัพย์สินที่เราเข้าไปเป็นของคนอื่นหรือเปล่าครับหรือยังไงครับ
ไม่ใช่ครับยกฟ้องคือแบบนี้เลยครับว่าคือ ไม่มีหลักฐานที่ว่าผมกระทำผิดต่อที่ดินไอ้บ้านหลังนี้เลยครับ
อ๋อโอเคครับก็ไม่เป็นไรครับอย่างนี้ครับคดีนี้พี่ถนอมเป็นคดีแพ่งเกี่ยวเนื่องกับคดีอาญา พี่ถนอมจำได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
ในคดีส่วนแพ่งให้ถือส่วนอาญา จำได้ไหมครับมันมีวิทยาเขียนไว้อย่างนั้น เพราะฉะนั้นตัวคุณเองถ้าคุณมองว่าศาลพิพากษายกฟ้องว่าไม่มีหลักฐานว่าคุณกระทำความผิด นะครับคุณก็ต้องเอาคำพิพากษาส่วนอาญาตรงนี้แหละครับไปยื่นในคดีแพ่งที่เขาฟ้องคุณอยู่ว่าถ้ามันมูลเดียวกันเหมือนที่คุณว่าจริงนะครับมูลจากที่คุณฟ้องอาญาแล้วมาฟ้องแพ่งคุณด้วยเนี่ยนะครับคุณก็เอาคดีอาญาไปยื่นต่อศาลเลยครับบอกที่ขอให้ผมจำนวนชดใช้ค่าสินไหมทดแทนนั้นเนื่องจากในคดีอาญาผมไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิดคดีนี้เป็นคดีแพ่งเกี่ยวเนื่องกับคดีอาญาจึงขอให้ศาลในคดีแพ่งคดีนี้นะครับพิพากษายกฟ้องผมตามกฎหมายอาญาด้วย แค่นั้นเองครับถ้าเป็นอย่างนั้น
คดีแพ่งผมแพ้นะครับตอนนี้
คดีไหนครับ
คดีแพ่งผมแพ้แล้วครับเพราะว่าศาลตัดสินว่าผมแพ้
แล้วได้ดำเนินการตามที่ผมบอกไหมครับ
อ๋อให้ไปดำเนินการอุทธรณ์ใช่ไหมครับ
ได้เอาคำพิพากษาอาญามาให้ศาลไหมครับหรือว่าศาลอาญาตัดสินไปก่อนหรือแพ่งตัดสินไปใช่แล้วอาญาตัดสินทีหลังครับ
แพ่งตัดสินทีหลังครับ
แล้วเอาคดีอาญาไปให้ศาลหรือยังครับ
ไม่ทราบครับทนาย
โอเค
ครับ
แล้วถึงที่สุดหรือยังครับอุทธรณ์ต่ออยู่ไหม
อุทธรณ์ครับจากอุทธรณ์วันจันทร์นี้ครับ
ได้ ครับถ้าอย่างนั้นก็คงต้องทำตามที่ผมบอกแล้วก็เรื่องนี้มีทนายความแล้วจริงๆทนายก็รู้พี่ถนอม นะเราก็ไม่อยากแนะนำมากนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
ก็เอาผลตัดสินในคดีอาญานะครับไปยื่น
ครับผม
นะ โอเคนะเข้าใจแล้วนะเกี่ยวข้องตามที่อาจารย์แนะนำนะ
ครับ
เข้าใจนะครับเข้าใจนะมีทนายอยู่แล้วใช่ไหม
ครับผม
แม่ครับอาจารย์ผมงงตรงนี้ครับว่า
ผมถามนิดเดียวถามนิดเดียว
ที่ป่า นี่ ครับมีสิทธิ์ซื้อขายได้เหรอครับ
เดี๋ยวถามนิดเดียว คุณมีทนายอยู่แล้วหรือยัง
มีแล้วครับ
ทางนั้นถ้ามีอยู่แล้วก็ทนายย่อมรู้อยู่แล้วว่าจะเอาผลจากคดีแพ่งคดีอาญานั่นแหละมาเป็นประโยชน์ในทางแพ่งต่อไปส่วนที่คุณจะถามคำถามสุดท้ายว่าที่ป่าซื้อขายได้เหรอจริงๆแล้วมันก็ซื้อกันไม่ได้มันมีเงื่อนไขกำหนดไว้อยู่แล้ว
ถ้าโฉนดชุมชนนี่เป็นยุคของท่านนายกอภิสิทธิ์นะครับพี่ถนอมตอนนั้น
ครับ
นั่นแหละครับมันซื้อขายไม่ได้มีห้ามอยู่นะพี่ถนอมตอนนั้นนะในท้ายโฉนดนะ
ใช่เป็นข้อห้ามอยู่ใช่ครับใช่เขาให้ครอบครองทำกินเฉยๆซื้อขายไม่ได้ตกทอดแก่ทายาทอย่างเดียว
ใช่ใช่ลองดูตรงนั้นนะครับ ครับ
ใช่ครับใช่ใช่
ก็คงซื้อกันในทีนั่นแหละซื้อกันในทีชาวบ้านก็รู้ว่าโอเคซื้อกันแต่ว่าก็ไม่สามารถโอนกรรมสิทธิ์อะไรกันได้หรอกนะไปทำกันอย่างนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เขารู้เขาก็ยึดคืนหมดแหละ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
โอเคเข้าใจแล้วนะครับสวัสดีครับ